มาถึงเรื่องชวนขนหัวลุก
เรื่องอะไรคะ
เดี๋ยว เรายังอยู่กันใน Top Biz Insight นะฮะ
ไปเจอเรื่องอะไรมาคะ
เรายังไม่ได้พาไปพิสูจน์ว่ามีวิญญาณมีอะไรจริงไหมแต่รับรองว่าขนหัวลุกจริงๆเกี่ยวกับกรณีที่มีการบอกว่าปีหน้า ค่าไฟจะขึ้นไปหน่วยละ6 บาท 3 สตางค์
อันเนี้ยแหละสำคัญใช
ขนหัวลุกไหม นี่ข่นลุกทั้งตัว
<laughs>
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคืออันนั้นเป็นการให้ข่าวของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.ที่เขาเปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่เพิ่งจะหมดไปเมื่อวานนี้ว่า3สูตรในการที่จะคิดค่าไฟรอบเดือนมกราคมถึงเมษายนปี
ใช่ค่ะ
2566 แพงที่สุดจะเป็นหน่วยละ6 บาท 3 สตางค์
ใช่ค่ะ
ลองลงมา5 บาท 70แล้วก็ถูกที่สุดคือ5 บาท 37แต่คำว่าถูกที่สุดคือแพงกว่าสมัยแพงกว่าตอนนี้นะตอนนี้4 บาท 72ต่อหน่วยซึ่งก็ขึ้นมาจาก4 บาท
มันก็ขึ้นมาอยู่บาท2เกือบ2บาท
นะฮะก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยก็บอกว่ากรณีที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.มีมติให้กกพ.ซึ่งกกพ.ก็คือหน่วยที่รับฟังความคิดเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
จัดสรรก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเพื่อนำมาใช้ผลิตไฟฟ้า เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าบริหารเนี่ยมาใช้ในภาคครัวเรือนก่อนเพื่อลดค่าไฟให้กับประชาชนในงวดแรกที่ผมพูดนี่แหละมกราถึงเมษาซึ่งคุณสุพัฒนพงษ์บอกถึงแม้ว่าจะดึงก๊าซมาใช้ในภาคครัวเรือนแต่รับรองก็ไม่กระทบต่อการผลิตและต้นทุนของภาคอุตสาหกรรมคือเขาจะให้ดึงแก๊สที่เอาไปใช้ผลิตภาคอุตสาหกรรมมาช่วย
ใช่
เพราะสัดส่วนการใช้ก๊าซในครัวเรือนมีไม่มากนักอีกทั้งกปช.ไม่มีอำนาจในการกำหนดค่าไฟก็เลยให้กกพ.ไปพิจารณาหาแนวทางให้ค่าไฟฟ้าลดลงเพราะ3แนวทางที่เมื่อกี้ผมพูดอ่ะ6 บาท
อัตรามันค่อนข้างสูงไปค่ะ
5 บาท 70 5 บาท 37ซึ่งเขาบอกว่าถ้าบริหารจัดการก๊าซดีๆมันสามารถทำให้ค่าไฟฟ้าถูกลงได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ส่วนที่หลายๆคนเนี่ยถามว่าแล้วอัตราค่าไฟฟ้าในภาคของอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นั้นนะคะเรื่องนี้ก็จะขึ้นอยู่กับกกพ.ค่ะเขาจะพิจารณาแต่คาดการณ์ว่าจะต้องไม่แตกต่างจากครัวเรือนมากนักสักเท่าไหร่ล่ะค่ะ
ครับ
ก็มีการคาดการณ์เหมือนกันว่ากกพ.น่าจะเร่งสรุปแนวทางการลดภาระค่าไฟได้ช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้แหละค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเองกกพ.ก็ได้เปิด3ทางเลือกไปอย่างที่บอกไปแล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็นผู้ใช้ไฟฟ้าผ่านทางเว็บไซต์ของกกพ.มาตั้งแต่ 11 ถึง 27 พฤศจิกายนงวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนในปี 66 คาดว่าอย่างที่บอกน่าจะแตะอยู่ที่5 บาท 37 สตางค์ถึงประมาณ 6 บาทนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแนวทางการชดเชยต้นทุนที่แท้จริงแหละค่ะเพื่อที่จะคืนหนี้ให้กับกฟผ.นั่นแหละโดยภายหลังจากเปิดรับฟังแล้วกกพ.จะประกาศอัตราค่าไฟฟ้างวดใหม่ในปี 2566 ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
นะครับก็
ถอนหายใจเลย
ขนหัวลุก
จะขึ้นอีกแล้วเหรอ
ส่วนขสมก.เมื่อคุณได้ยินว่าค่าไฟจะขึ้นคุณยังจะหารถเมล์ EV มาอีกไหม <laughs> คุณยังจะหารถเมล์พลังงานไฟฟ้ามาอีกไหมแต่เอาล่ะเขาก็บอกออกมาจากกระทรวงคมนาคมใช่ไหมมีการเปิดเผยถึงแผนการจัดหารถเมล์ใหม่ด้วยใช่ไหมน้องอาร์ม
ค่ะ ใช่ค่ะก็พูดกันเหมือนกันว่าขสมก.น่าจะเดินหน้าปรับปรุงฟื้นฟูกิจการจัดหารถเมล์ EV ใหม่นะคะแล้วก็อาจจะเล็งให้ครม.เนี่ยไฟเขียวควบคู่กับแผนขับเคลื่อนองค์กรสู่ความทันสมัยนะคะแล้วก็ต้องไปดูเหมือนกันว่าสภาพัฒน์เนี่ยจะเคาะราคาค่าจ้างเหมาเอกชนวิ่งให้บริการที่มีอยู่ประมาณ224คันหรือไม่นะคะคาดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวน่าจะได้ข้อสรุปกันนะคะประมาณภายในปีนี้แหละน่าจะได้ข้อสรุปนะคะในเรื่องของแผนการจัดหารถเมล์ใหม่ชัดเจนเพราะว่ารถเมล์ขสมก.ที่มีอยู่เนี่ยมันสภาพเก่าแล้วก็ยังรอต่อไปรวมไปถึงแผนฟื้นฟูก็ยังไม่จบซึ่งก็หาอยู่ว่าจะทำยังไงเพราะว่ารัฐเนี่ยยังไม่ได้ให้เงินมาด้วยและถ้าไม่ได้เงินก็ต้องหาวิธีต่างๆในการจัดหารถเมล์ใหม่แผนนะคะที่นำเอารถเมล์ EV มาใช้วิ่งบริการประชาชนในเส้นทางต่างๆนั้นนะคะระยะเวลา3ปีหรือว่าตั้งแต่ปี 65 ถึง 67 เนี่ยจะมี EV ประมาณ 8,000 คันก็จะแบ่งเป็นเอกชนเนี่ย 3,000 คันนะคะภายในปี 65 นะคะอาจจะมาสัก 1,250 คันปี 66 มาอีก 1,800 คันขณะที่ส่วนของขสมก.ที่เป็นแผนจัดหารถเมล์ EV จำนวน 3,000 คันก็จะทยอยรับมอบในปี 66 ปีหน้าละค่ะ 4,000 คันปี 67 อาจจะรับมอบมา 2,600 คันรวมไปถึงแผนจัดหารถทัวร์ EV ในอนาคตด้วยนะคะ
นะครับก็ลองดูกันแล้วกันแต่อย่างที่บอกค่าไฟก็กำลังจ่อจะขึ้นมกราคมนี้ ถอนหายใจเป็นครั้งที่สองขนหัวลุกไหมถามจริงๆ
ขนหัวลุกจริงๆค่าน้ำมันอย่าเพิ่งขึ้นตามนะ
ขนหัวลุก <laughs> โอ้ค่าน้ำมัน
ใจเย็นๆนะ
แต่ลดเร็วหน่อยได้ไหม
อยากให้ลดเหมือนกัน
ลดเร็วแล้วก็ลดเยอะนิดนึงนะแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าก็มีการปรับการเก็บเงินเข้าชดเชยกองทุนน้ำมันขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ